แฮร์รี่ เธอมีตาเหมือนแม่ของเธอ มึงโกหก <laughs> รู้ป่ะ จะเป็นอมตะต้องสละสิ่งหนึ่ง อะไรอ่ะ จมูก คุณขาว ไม่ ฉันแบล็คเลิกเล่นมุกสักที ฉันซีเรียส มุกคำพ้องเสียงมึงก็เอานะไอ้เหี้ย แฮร์รี่นอนละเมอเป็นประจำเธอรู้ป่ะ ไม่ ฉันได้ยินทุกคืน อัลบัส คุณเห็นกระเป๋าเครื่องสำอางฉันไหมไม่ไม่ไม่เห็น เอาวะนะกูเป็นเกย์ นี่ก็กรี๊ดจังเลยไอ้เหี้ย ถ้าเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์สัมพันธ์กับเรื่อง The Lord of the Ring ลูก พ่อ ลูก พ่อ งั้นกูก็ ลูกรักของข้า อุ้ย กูตกใจ